เป็นไงล่ะ คุณลุงชูวิทย์ คุณสนธิ นักนักวิชาการที่ปรามาสนะครับนะพรรคส้มทั้งหลายว่าเขาโง่ว่าเขาอ่อนพรรษานะครับนะสลิมนะไอโอทั้งหลายนะครับพรรคแดงพรรคน้ำเงินนะเอ่อ หลายๆพรรคนะครับนะแม้กระทั่งคุณเจตด้วยอาจารย์เจตด้วยนะครับนะเป็นไงล่ะที่ปาก ปรามาสเขาอะว่าเขาอ่อนอ่อนหัดอ่อนภาษาวันนี้นะครับนะพรรคส้มเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาเปิดตัวนะครับอาจารย์ดรมุนินทร์นะครับนะเป็นฝ่ายบริหารพรรคประชาชนเห็นว่าน่าจะเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมด้วยนะถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลเห็นแล้วยังมาปังไหมนะครับคนยอมรับทั้งประเทศนะฮะและทีนี้จะทำยังไงล่ะรีบไปกล่าวหาเขารีบไปว่าเขานะฮะทีนี้จะกลับตัวยังไงล่ะ บอกแล้วไงคุณคิดไม่ทันเขาหรอกนะครับนะพรรคส้มเนี่ยเขามีแผนเขามีการวางแผนเพื่อจะให้ประเทศชาติเดินหน้าอย่างไรเขาจะแก้ปัญหาประเทศอย่างไรเขาจะแก้ปัญหาเรื่องความ อยุติธรรมจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่างไรปัญหาต่างๆเขาเขาคิดที่จะแก้สำเร็จแล้วก็คิดเขาคิดไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็เขาทำเพื่อเพื่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการที่คุณมากล่าวหามาปรามาสเขาไว้นะครับนะหน้าแตกไหมล่ะคะเนี่ย